Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOSS STYLE CHANNEL วันนี้เราก็จะมีรถ zx6r มารีวิวคร่าวๆ เจ้าของมารีวิวดีกว่าว่าเขาใส่ของแต่งอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้าง เสียไปเท่าไหร่บ้าง เห็นอย่างนี้ก็หลักแสนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปพบหน้ากับเจ้าของกันเลย สวัสดีครับผม
ครับ
ชื่อครับ
โลครับ
ชื่อโดก็มีคลิปแล้วเนาะ
มีคลิปแล้ว
คลิปหนึ่งที่
ZX6 แข่งกัน
โคตรเกรียนเลยคลิปเพี้ยนั่นมาเพราะตอนนี้ก็อัปเดตของแต่งไปแล้วเนาะเรา
อัปเดตไปแล้ว
ก็ใส่ไปเยอะแล้วล่ะ
ใช่อัปเดตมาจากเดิมเยอะเลยอะพี่
ก็เยอะอ่ะรีวิวเริ่มเลยเอาตามสไตล์เราเลยเราจะเอาตรงไหน
เอา ตรงไหนก่อนดีกว่าเอาไล่จากข้างหน้าไปแล้วกันเนาะ
เอาหน้าไปละเอาท้ายเลย หน้าไปท้าย
หน้าเห็นเลยอุดกระจกของปีรัญญา
ปิรันย่ายี่ห้ออะไรปิรันย่า
นี่ของเล็กแต่มาทำของนี้มา
อ่ะจัดไป โอเค
แล้วก็จะมีน็อตโฟโบ4ตัวเป็น
สี่ตัว
มีเนียม
อ๋อโคโบเป็นมีเนียม
โฟโบมันจะมีเลดมีเนียมแล้วก็ไทเทเนียมไทเทเนียมแบบแพง
เลออันนี้เพิ่งรู้เนี่ยอ่ะจัดไปต่อ
อันนี้ไปสอยมาของเขาแล้วก็มีกันล้มเป็นชุดกันล้มหน้าหลังของแม็กเทค
หน้าหลังแม็กเทคอันนี้หน้าก่อนเนาะ
ใช่
อ่ะ
ตอนแรกมันพิการหลังแต่ซื้อมาใส่ใหม่แล้ว
อ๋อโอเคอ่ะ
หน้าก็บริจาคให้ชาวบ้านเขาไป
ต่อไปบน
ขึ้นมาข้างบนเลย
แผงคอ
เป็นชุดน็อตมีเนียม
อ๋อมีน็อตมีเนียมไล่น็อตมีเนียมเนาะ
ถุงละ120เองซื้อมาไล่ถุงละ10ตัว
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นน็อตของ Seven Speed น็อตอุดกระจก บางคนแม่งก็งงกันว่าทำไมมันมีอุดกระจกวะจริงๆมันแค่หาลูกยางมาปิดเฉยๆมันก็เลยดูเป็นเหมือนไม่มีมือที่ใส่กระจกจริงๆมันใส่ได้
อ๋อ
อันนี้เอามาใส่ไป
อ่ะ ตัวใหญ่นี่อันนี้ของแต่งเนาะ
ใช่อันนี้เป็น
CNC
งาน CNC ใช้ IMA เป็นข้อแผงคองานไทย
อ๋อ
ครับผม แล้วก็จะมีขากันสะบัด
กันสะบัดอันนี้มาใหม่เนาะตอนนั้นยังไม่มีป่ะ
มีแล้วมีอยู่แล้วใช่
เอามีแล้วเหรอ โอเค
ตอนแรกมันสีดำมันกลืนกับแผงคอเดิม
เหี้ย อ๋อ โอเค
แล้วก็จะมีอะไรการ์ดแฮนด์
กาดแฮ น
no name
โนเนมจัดไป
สีแดงแล้วก็เป็นปลอกแฮนด์อเดเต้
โอเคได้ป่ะครับโอ้ยเหนียวอยู่นะ
นุ่มนุ่มมือ
เออนุ่ม
แล้วก็มาหากันสะบัดแล้วก็กันสะบัดของ Racing Boy
ตอนนั้นก็ใส่ Racing Boy ใช่ไหม
ปิรันย่าตอนนั้นเอาของรถเล็กมาใส่ไปก่อนให้มันหนืดไปก่อนแต่อันนี้
เออ เออเออ
test กับ650เพื่อนมาเกือบปีแล้วไม่รั่วไม่ซึมก็โอเคแล้วแถมแข็งด้วย24ระดับ
อ๋อโอเค อันเนี้ย กล่องเลเซอร์
ที่ชาร์จโทรศัพท์ครับแค่นั้นเอง
อ๋อที่ชาร์จโทรศัพท์ไหนมันชาร์จตรงไหนอ่ะ
นี่เปิด
อ๋อโอเค
รูนี้เป็น USB แล้วก็จะมา ครอบถัง
อันนี้คือเต็มเลยเนาะ
เป็นครอบถังเพียคาร์บอนทั้งไปใช่ครับเป็นโหนกด้วยเพราะว่าถังเดิมมันจะเป็น
แบบครอบเต็มเลยใช่ปะ อืม
slope ลงมาอย่างนี้แต่อันนี้เวลาเรา
เดี๋ยว ให้ดูมิติไกลๆมันดูอ้วนขึ้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ดูเต็มขึ้นเลย
ของเดี๋ยวนี้ของ R1 ของ ZX10 อะไรมีหมดแล้ว CBR อะไรก็ทำกันมาเต็มเลย
อืมอ่ะ
ลงมานี่ต่อเป็นการ์ดแก๊ง GD Racing
อันนี้อันใหม่
อันเก่าเนี่ยนะ
เออเหี้ยทำไมกูขี้ลืมยังวะ เออ
ที่ลืมแล้วเราเนี่ย
อืม
แล้วก็จะมีเป็น ฝาปิดน้ำมันเครื่องของ Seven Speed แต่ตอนนี้หาไม่ค่อยจะได้แล้วเป็นมีเนียม
เพราะว่าทำไมหาไม่ได้เขาไม่ขายแล้ว
ไม่ผลิตมาพี่
อ๋อ
ร้านไม่ค่อยเจอส่งมาเลยส่วนมากจะมีของพวก Z900 พวกอะไรแต่อันนี้มัน
อ๋อ
ZX10 ใส่ได้ Z300 พวก 300
R1 มีปะอยากเอาไปใส่มั้งวะ
มีนะ
มีใช่ปะ
มีครับ อันละ 590เองมั้ง
แพงปะ เออแล้วน้ำมันเครื่องซึมปะ
ผมเห็น ไม่ซึมอะ มันมีขั้นใต้นี้มันจะมีไอ้ลูกเขาเรียกว่าอะไรเป็นยางโอริงอีกทีหนึ่งอยู่
อืม
มีลวดมาให้ด้วยดูเท่เลย
เออว่ะน่าใส่ว่ะ
แล้วก็เป็นฝาถังฝาน้ำมันเครื่องกระปุกเล็กของคามุอิ
แล้วอะไรต่อ อืม
ลงมาข้างล่างอีกก็จะเป็นอกสนาม
นี่อก
งานไฟเบอร์
เดี๋ยว
ธรรมดา
ต้องลองดูไกลๆดูดิ เออเต็มเนาะ
ดูไกลๆเต็มเลยตรงนั้นก็จะชิดล้อหน่อย
เออเต็มเต็มเต็มโอเค
ดูแน่นเลยใส่กับข้อขา อันนี้ก็จะเป็นน็อตไทเทเนียม
น็อตไทเทไม่ใช่น็อตอะไรนะ
ไม่ใช่น็อตเลสไม่ใช่น็อตมีเนียมน็อตห้ามเอามาใส่เด็ดขาดน็อตมีเนียมตรงเนี้ย
อ๋อ
น็อตเลสได้ แล้วก็น็อตไทเทเนียมใส่ได้มันเหนียวเพราะน็อตมีเนียมอ่ะเนื้อมันอ่อนกว่าเวลาเราเอามาใส่ยึดกระจุกแข็งใช่ขาดเลยขาดแบบหัวน็อตหลุดไปเลยอย่างนี้แบบได้เลย
อ๋อมันขาดในได้ใช่ปะ อ๋อ
อันตรายฮะแล้วก็จะมีน็อตไทเทเนียมตรงนี้อีก4ตัว
อืม
ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ ไล่มาตรงไหนต่อตรงนี้แล้วกัน เป็นท่อ burnout 2.5 นิ้ว
เออเดี๋ยวค่อยฟังเสียง เดี๋ยวค่อยฟังเสียง
ใช่ อันนี้เอาไปซ่อมมาแม่งเหมือนได้ใหม่เลยนะดูดิเขาตัดมาให้ใหม่ตอนนั้นมันจะ
เออ ก็นึกว่าเหมือนได้ใหม่
ซีดๆกว่านี้นะพี่
อืม เฟี้ยวว่าไปทำที่ไหนวะ
ร้านเบิร์ดเอาอ่ะ500เองพี่เนี่ย
อ๋อ
เขาทำตอนนั้นผมโดนรถชนท้ายไงนี่
แอโร่พี่ก็เป็นรอยพี่จะไปทำได้ปะวะ
น่าจะได้นะพี่ลองให้นี่เขาดู
เออ
นี่อันนี้หูยึดเขาก็ทำให้ใหม่ตรงนี้จริงๆมันบุบลงไปเลยอ่ะอันนี้เขาซ่อมให้ใหม่ไม่ได้เปลี่ยนนะซ่อม
อืม ทำให้ อ๋อเออก็เหมือนใหม่เลยเนาะ
สวยๆเลย เหมือนใหม่
เออโชคดีว่ะ
แล้วก็ผ่าแคทอันนั้นอีกอันนั้นก็ไม่มีอันนี้มาก
งั้นแสดงว่ายี่ห้อนี้หลังบริการหลังการขายโอเค
โอเคมากฮะแอดมินตอบเร็วด้วย
ผ่าน โอเค
แล้วก็จะมาเป็นปั๊มหลังนี่เลยเพิ่งไปติดมา
อันนี้คือสายลายสาย
ไล่สายเพราะมันต้องไล่อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดใช้กับสายเดิมอ่ะมันสายเดิมมันเป็นยางอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นใยอะไรถักเนี่ยแหละ มันจะให้ประสิทธิภาพที่ว่าเต็มที่กว่าถ้าเกิดเราใส่ของเดิมมาเราใส่สายเดิมมามันก็ไม่เหมือนต่างอะไรจากใช้ปั๊มเดิม
อ๋อสายถัก อืม
ถ้าเกิดคนงบน้อยๆอ่ะไล่แค่สายเบรกอะไรก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้อง Brembo อะไรขนาดนั้นก็ได้แต่นี่ใส่เอาสวยเฉยๆเป็น Brembo ปักข้าง
เออ
แล้วก็จะเป็นขาจับของ RSV
IV4
RSV เฉยๆ RSV4 อะไรแล้ว
<laughs> โอเค
แหมเดี๋ยวไปซื้อมาใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็จะมีเป็นน็อตเลสเฉยๆ3ตัวเป็นน็อตน้ำมันด้วย อันนี้แล้วก็เป็นน็อตธรรมดา
อืม
สายของ Active หัว Active หมดเลยนี่เซ็ต Active หมดเลยทั้งสายทั้งหัว
แพงปะ
3-4 พันเอง 3,000 กว่าบาทอะถ้าเกิดรวมหัวน้ำมันรวมอะไรหมดแล้วนะเนี่ยได้เซ็ตอย่างเงี้ย 3,000 กว่าๆเองใช่
เลอ มันดีดีกว่าแบรนด์เนมยังไงวะ
ใกล้ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับเฮลอะไรนี้ก็ไม่ได้ ทิ้งเขามากแต่เฮลมันก็จะมีเรื่องที่ว่าเขาย้ำหัวอะไรกันมาเฉยๆมันเลยทำให้แบบว่า ทนกว่าอะไรกว่าใช่แต่เวลาเราสมมุติเราเปลี่ยนปั๊มสมมุติเราเปลี่ยนจากไอ้นี่ไปใส่เป็นพวกตัว
มีเครื่องมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
GP HP อะไรเนี่ยมันก็ต้องมาปรับองศาใหม่มันก็ต้องมาเปลี่ยนหัวใหม่หมดเลย
อืม อ๋อ
มันต้องตัดทิ้งไปเลยแล้วก็
มาย้ำใหม่
ย้ำใหม่ใช่ครับอันนั้นคือข้อเสียของพวกนั้นแต่มันจะได้ถ้าเกิดเป็นพวกนั้นข้อดีคือมันได้องศามันไม่สายแม่งไม่บิดอะไรงอง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือทนเลยถ้าเกิดมันเป็นพวกเฮล
เออ
แล้วก็จะเป็น ยก spool หลังของ 7 Speed สีแดง
อืม
แล้วก็โดนยางไปแค่นั้น
อันนี้ยางอะไรอ่ะ
Super Corsa SP ฮะ
เออเนาะ
180/60
ต้องยางตัวนี้แหละเนาะ
ใช่จบเลยสนาม
อืม แต่มันมี
นี่
S SC หรือ SP
S มีสองอันคือ SC กับ SP SC มันจะเป็นตัวท็อปกว่านี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก่อนที่จะไปเป็น slick
อืมแต่อันนั้นมันใช้ในสนาม
ใช้สนามตอบโจทย์สุดแล้วคือเรื่องการ warm อะไรไวเหมือนตัวนี้
SP นี่ใช้ถนน
SP มันเป็นก็เป็นกึ่งถนนกึ่งสนามเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
SC มันจะเหนียวกว่า
อืม
แต่ว่าข้อเสียคือต้องใช้ถ้าเกิดเราเอาขับเราจอดทั้งไว้ทั้งวันอย่างเงี้ยเราออกไปขับเลยอ่ะยางมันจะเสียไว
อ๋อ
ต้องใช้ที่ warm ยางก็คือมันเลยกลายเป็นแบบว่าเหมาะกับสนามมากกว่าที่ว่าต้องมีที่
เออ
warm ยางก่อนแล้วค่อยเอาลงไปขับ
ใช่ อืม
แล้วก็จะมีน็อตเป็นน็อตมีเนียมของ อะไรไม่รู้ซื้อมาแม่งแพงที่ผาย
เออสวย
อะไรแม่ง5ตัวนี้เกือบพันอ่ะมันขายเป็นเซ็ตมา
โคตรแพงเลยวะ
ใช่
แต่ได้สวยเนาะ
ได้สวยอ่ะอยากได้ไล่มันแดงๆต้องสเตอร์หลังต้องมาแล้ว ที่เหลือก็ไม่มีมากก็คือท้ายสั้นกับจูนรถมาแค่นั้น
เนาะ อ่ะฟังเสียง
อันนี้แหละ
เบาๆพอเบาๆ นิดนึงเบิ้ลนิดนึง โอเคแล้วล่ะ เออ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ BOSS STYLE CHANNEL ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ